ที่นี่คือสุสานช้างวัดป่าอาเจียงอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่เห็นพระมาลาวางครอบเรียงรายอยู่นี้ คือหลุมฝังศพช้างแต่ละเชือกค่ะ เท่าที่ดิฉันประเมินด้วยสายตาน่าจะมีไม่ต่ำกว่า 100 เชือก เพราะว่าที่นี่คือหมู่บ้านตากลาง หมู่บ้านของชาวกุยที่มีวิถีชีวิตเลี้ยงช้างบ้านไว้ใช้งานมากที่สุดในโลกค่ะ
เมื่อหลายสิบปีก่อน คนเลี้ยงช้างที่หมู่บ้านช้างตากลาง มีปัญหาต้องนำช้างไปเร่ร่อน เนื่องจากไม่สามารถหารายได้และอาหารสำหรับเลี้ยงช้างได้อย่างเพียงพอ กลุ่มคนรักช้างและหลายหน่วยงานจึงได้ร่วมมือกันจัดทำโครงการช้างคืนถิ่น อย่างเช่น โครงการ Elephant World ที่เห็นอยู่นี้เป็นของศูนย์คชศึกษาจังหวัดสุรินทร์ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้าง โดยมุ่งหวังจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวและจัดแสดงช้างระดับโลก เพื่อให้ช้างมีงานทำ ส่วนอีกโครงการหนึ่ง คือคชอาณาจักรขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ซึ่งดำเนินงานมาได้ 12 ปีแล้ว บนพื้นที่ 3,000 ไร่ ช้างที่เข้าร่วมโครงการนี้จะได้รับเงินเดือน เดือนละ 10,800 บาท สนับสนุนอาหารช้าง และจัดสรรพื้นที่ปลูกหญ้าเพิ่มเติม โดยที่ช้างไม่ต้องทำงานใดๆ เนื่องจากโครงการคชอาณาจักร มีวัตถุประสงค์ในการฟื้นฟูดูแลคุณภาพชีวิตช้าง และอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างของชาวกุยเป็นหลัก
เหมือนกับว่าช้างเขาได้พักผ่อนด้วยค่ะเขาไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องปลูกหญ้าเองอย่างเงี้ยค่ะ ที่ซื้อก็จะเป็นสับปะรดเราซื้อมาเสริม
ค่ะ คือช้างกินเยอะ
เยอะค่ะ
อืม
ถ้าจะให้เขากินหญ้าอย่างเดียวเขาก็เหมือนกับว่าเขากลัวเขาเบื่ออยากให้เขากินอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ภายในโครงการยังมีสถานพยาบาลสำหรับช้างโดยเฉพาะ ซึ่งรับรักษาทั้งช้างในคชอาณาจักรและช้างที่อยู่นอกโครงการด้วย นอกจากนี้ยังมีรถพยาบาลเคลื่อนที่ ซึ่งสัตวแพทย์สามารถไปตรวจเยี่ยมหรือรักษาช้างได้ถึงบ้าน
ก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะมีความเสี่ยงด้านอุบัติเหตุอย่างนี้ได้ เอามาอยู่ก็สุขภาพดีขึ้นก็คือช้างเขาได้ใช้เขาเรียกอะไรมี activity น้อยลงไม่ได้ออกไปไหนก็คืออยู่แต่กับบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในการนำช้าง เร่ร่อนคืนถิ่นนะครับณปัจจุบันช้างกลับคืนมาอยู่ในพื้นที่ของเราเกือบเฉพาะโครงการคชอาณาจักรนะครับ200 เชือกนะครับแล้วก็มีช้างที่อยู่กับทางศูนย์คชศึกษาของ จังหวัดสุรินทร์นะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดดูแลอยู่อันนั้นก็ประมาณ80กว่าเชือกนะครับแล้วก็มีกลุ่มที่ช้างตกงานนะครับที่อยู่นอกพื้นที่ก็อยู่ประมาณเกือบ200 เชือกนะครับรวมๆในพื้นที่ของเราก็มีช้าง เลี้ยงในพื้นที่ตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยก็ เกือบ500 เชือกครับที่อยู่ในพื้นที่ของเราก็ถือว่าเป็นแหล่ง รวมช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดของโลก
คชอาณาจักรเปิดให้เข้าชมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งผู้มาเยือนจะได้เยี่ยมชมช้างและกิจกรรมต่างๆ ตามวิถีชีวิตของคนเลี้ยงช้างชาวกูยจริงๆ ปัจจุบันยังไม่มีการจัดแสดงโชว์ของช้าง หรือการบริการท่องเที่ยวอื่นๆเพื่อหารายได้
พื้นที่ตรงนี้มันเคยมีกลุ่มของชาวต่างชาตินะครับเข้ามาทำในเรื่องของกรุ๊ปทัวร์นะครับพอหลังจากที่โควิดไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวไทยตอนนี้หายหมดครับก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างจะสูงนะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับกลุ่มที่ทำการตลาด แนวใหม่นะครับถ้ามีโอกาสได้เข้ามาช่วยกันวางแผนทำงานเพื่อช่วยเหลือคนเลี้ยงช้างที่นี่นะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ความพยายามในการนำช้างกลับมาอยู่ในคชอาณาจักร นอกจากที่จะสร้างความสุขให้กับช้างและคนเลี้ยงช้างแล้ว ยังสร้างความสุขให้กับคนไทยที่ได้เห็นภาพเหล่านี้ด้วยค่ะ เพราะช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทย ทัปปนีเอศรีชัย The Reporters on Ground